เราจะไปคลองมะเดื่อนะ ตรงนี้ทางเข้าอยู่ตรงเลยเซเว่นมานะครับ เป็นวัดบ้านดง ตำบลสาริกาครับหมู่บ้านโอท็อป เราเลี้ยวซ้ายเข้ามานะ เลยเซเว่นมาหน่อยนึง ข้างวัดบ้านดงนะ เดี๋ยวเข้ามาตามถนนเส้นนี้แหละ ไป คลองมะเดื่อนะ ไปดูว่า น้ำ ยังมีเยอะไหมพอที่จะได้เล่นหรือว่าถ้าเยอะไปก็อาจจะไม่ได้เล่นเลย เลยวัดมาหน่อยนึงนะจะมีทางเลี้ยว ลงไปด้านขวามือนะครับ ขวามือ คลองมะเดื่อ ตรงนี้จะเป็นร้านค้าเลี้ยวตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ซื้อของนะขาดเหลืออะไรก็ซื้อที่นี่ได้ ร้านค้าด้านซ้ายมือเนี่ย แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น สวนต่างๆนะครับ ที่จะมีพื้นที่ทำเป็นแคมปิ้งแล้วก็สวนพักผ่อนนะครับ ตรงนี้ทางแคบแล้วก็มีรถสวนกันไปมาเยอะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับขับช้าๆ เพื่อความปลอดภัย ครับข้างขวามือก็จะเป็น The Bird Camp นะ ก็จะ มีแบบนี้ครับเป็นแคมปิ้งลานกลางเต็นท์ลานแคมป์นะครับ เจาะเข้าไปถึงลำธารของคลองมะเดื่อนะ สองข้างทางก็จะมีร้านค้าเล็กๆของชาวบ้านนะตั้ง เอา ของมาขายนะ มี พวกกล้วยพวกหน่อไม้อะไรพวกนี้ด้วยนะ จุดตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นทางที่จะเข้า เป็นทาง ดิน ทางหินนะลูกรังนะครับ มีร้านอาหารบ้าง ร้าน ขายของฝาก ของกินนะ เดี๋ยวเราไปดู ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะ สอบถามหน่อยนะ
ลูกหวาย
ลูกหวายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
หวายที่เป็น เครือที่
ใช่ค่ะที่เป็นเครือที่เขาเอามาสาน
เหรอ อ๋อ
ยอดมันที่เขาเอามา
มันก็จะออกเป็นลูกอย่างนี้
ลองชิมดูได้นะคะ
เหรอครับ
มันจะเป็นรสชาติหวานๆเค็มๆเปรี้ยว
ไม่เคยกินหวายที่เขามาสานอะไรพวกนี้เหรอ
ๆใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เพราะว่ามันดองเกลือมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆเค็ม
อ๋อเหรอครับ ไม่เคยกินเลยแล้วก็อาจจะไม่เคยเห็นด้วยมั้งเนี่ย
ไม่เคยเห็นหรอกสมัยนี้
อ๋อ
ดั้งเดิมเลย
มันต้องเข้าเป็นแบบไวน์หวายแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับอืม
ๆได้ค่ะ
อ๋อโทษนะครับ กินได้เหรอ นี่นะ ลองชิมดูก่อนนะ
ไม่มี
อืม มันก็จะหวานหน่อยนึงนะหวานนิดนึงแล้วก็ มีเปรี้ยวหน่อยนึง อืม ลูกหวายลูกหวาย ไม่เคยเห็นนะเป็นร้านค้า ที่ตั้งขายของฝากนะ มีเยอะเลยมีกล้วยมีหน่อไม้มี ชะอม ผักกูดก็มี นะถ้าใครซื้อเข้าไปทำกินก็ได้เนาะ พอดีมาเที่ยวเฉยนี่อันนี้หอยอะไรเนี่ย
ถ้าไม่นั้นเดี๋ยวไปเจาะเดี๋ยวผมไปเจาะเองก็ได้ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น อะโวคาโดแล้วก็น้อยหน่า นี่อะไรนะ รักกรรมใช่ไหมเนี่ย ร้านขายของฝากนะ ผลไม้ในสวน ส้มโออะไรพวกนี้ กระท้อนเพียบเลย เนี่ย ซื้อกลับบ้านได้นะครับ มีไข่ปิ้ง โอ้มี เผือกมันด้วยนะเนี่ย เพียบเลย มี ไม้หวานไม้สดไม้ต้มหน่อไม้ต้มก็มี
ถามได้นะคะ เรียนดูก่อนได้ถามได้นะจ๊ะ
ครับ ซื้อไข่ดีกว่ามั้งนี่เนาะ
อะไรนะคะ
เอาไข่ดีกว่า
3 ใบ 20จ้ะมีไข่ปิ้งไข่ข้าวไข่ทรงเครื่องจ้า
อ๋อไข่ปิ้งไข่ข้าวไข่ทรงเครื่องเหรอ เอาไข่ทรงเครื่องนี่เหรอครับเอาไข่ทรงเครื่อง3 ฟองเลย มาซื้อไข่ไปกินนะ
ไข่ทรงเครื่อง
ครับ อันนี้หอยหอม
ครับใช่หอยภูเขา
เป็นหอยภูเขา
ไอ้นะอันเดียวกันที่มันอยู่ในภูเขาไม่อยู่ในน้ำอยู่เกาะหินเกาะต้นไม้เกาะอะไรอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอครับ
จะเดินไต่ตามดินตามอะไรเนี่ย
อยู่น้ำตาย
อ๋อ
ไม่ใช่น้ำนะแช่น้ำตาย
มันก็อยู่ตามในภูเขานี่เหรอครับข้างบนเนี่ย
ครับ
คล้ายๆทากอะไรพวกนี้เหรอครับ
นะครับจะอยู่กับร้านหอยทั่วไปอะหอยเดือหอยหอมหอย
อืม
ก็มีหลายอย่างหอยทากหอยอะไรมีหลายอย่าง
อ๋อมันตระกูลคล้ายๆกันเนาะเออนี่ก็ยังสดๆอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
โสดครับเนี่ยเป็นเลยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ตายขึ้นมา
แล้วเราก็ไปลวก
ถ้ามันนิ่มๆครับลวก
จิ้มน้ำพริกอะไรพวกนี้
ลวกจิ้มน้ำพริกยำได้ลาบได้ทุกหลายอย่าง
อ๋อลวกแล้วแกะออกมายำอะไรพวกนี้เหรอ
ครับ มายำมาแกงได้หลายอย่างนะทำได้ทุกอย่าง
โอ้ ต้องหาเป็นด้วยนะเนี่ยเนาะ
ครับเป็นอาหารกลางคืนจะออกชอบออกกลางคืน
อ๋อ อย่างนี้มันเป็นไงครับขายกิโลเท่าไหร่ครับ
200ครับกิโลละ200
อ๋อกิโลละ200อ๋อผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
มันจะมีเฉพาะเขตมีเขาอะครับ
หอย ครับอืม
มีแต่คนหน้าฝนหน้าแล้งไม่มีก็
หน้าแล้งจะเข้าที่ได้
มีหน้านี้อะเนาะหน้าฝนนี่อ๋อ เออเนาะ ดีดีดี แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ตรงด้านขวานี้ก็จะมี นะมีให้เช่ารถ ATV ขี่เล่นนะครับในบริเวณ แถวนี้นะ เทียบเลย สนใจเช่าก็ติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ถึงแล้วคลองมะเดื่อคลองหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าน้ำเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเรา พิจารณาก่อนนะเดี๋ยวค่อยลงนะ เดินดูก่อนนะ ถ้าน้ำเยอะเราเดี๋ยวเราไปไม่ได้ ถ้าวิ่งมาทาง ขวาเนี่ยริมขวานะ ริมขวา ริมขวาตรงนี้ แต่มาถึงตรงนี้มันจะสูงแล้วเด้อ ท่วมหัวเข่าแล้ว ถ้าท่วมหัวเข่ารถเราไปไม่ได้นะ แต่มาทางนี้ได้อยู่หน่อยนึง ขึ้นมาริมนี้ ได้หัวเข่า ท่วมหัวเข่า ท่วมหัวเข่า นะ น้ำลึกอยู่ เราไม่กล้าเอาลงมาแล้วแหละเพราะว่าถ้าทางจะ น้ำจะลึก มีรถ กลับออกไปคัน คลองหนึ่งก็สามารถเล่นน้ำได้แล้วนะทางโน้น อันนี้รถลาก รถลากรถ <coughs> เดี๋ยวเราสำรวจอีกรอบหนึ่งก่อนนะ ลึกนะ ลึกอยู่ ลึก ลึก ลึกหัวเข่า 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 จริงๆก็เกือบจะมาได้นะเนี่ยรถเรา ตรงนี้ ท่วมหัวเข่า เสียดาย น้ำแรง สรุปว่าเอารถลงไปไม่ได้นะครับ ลองหยั่งพื้นดูแล้ว น้ำเยอะ เลยหัวเข่านิดนึง มีความเสี่ยง อาจจะล้มแล้วก็น้ำเข้าได้นะเราเพื่อความปลอดภัย เราก็ เล่นอยู่แค่คลองหนึ่งก็แล้วกันนะโอเค เดี๋ยวหาที่นั่งพักก่อน